ตรงข้างหน้าค่ะเป็นร้านขนมปัง ธรรมชาติค่ะ นก น่ารักน่ารักค่ะธรรมชาติค่ะพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ ค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะทำคลิปไหนก็ ขอให้สำเร็จ เออ เราไปจากเสื้อผ้ารองเท้า ตรงนี้เป็นโรงเรียนค่ะพี่น้องโรงเรียนเด็ก พี่น้องเห็นเอ่อลูกของ ธรรมชาติค่ะ เป็นไหลต้องท่องไหลมาค่ะ บ๊ายบายจ้า เห็นไหม หอมมากๆเลย Green the Star ก็ไปอีกป้ายนึงค่ะพี่น้อง เดินย้อนไปอีกป้ายนึง เออ เราไปจากเสื้อผ้ารองเท้า ตรงนี้เป็นโรงเรียนค่ะพี่น้องโรงเรียนเด็ก สวยงามมากเลย เห็นไหนก็เอา อืมกลิ่นเขาหอมด้วยค่ะพี่น้อง กลิ่นเขาหอมเหมือนดอกแก้วเลยอ่ะ ต้องล็อกไว้ค่ะพี่น้อง ธรรมชาติค่ะ คนขยันค่ะ หอมมากๆเลยดอกไม้ ตรงข้างหน้าค่ะเป็นร้านขนมปัง โอ้ต้นสน ยังไง ที่เขาจะไปทำ บินไปแล้วครับพี่น้องสวยงามมากเลย เห็นยังก็เอา อืมกลิ่นเขาหอมด้วยค่ะพี่น้อง กลิ่นเขาหอมเหมือนดอกแก้วเลยอ่ะ โอ้ต้นสน นี่ไง ที่เขาจะไปทำ เนี่ย อืม หอมมากๆชอบ ก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคน นก น่ารักน่ารักอะธรรมชาติครับพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ ก็ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวยายแนนขอจบไลฟ์ก่อนค่ะ อืมเห็นไหม หอมมากๆเลย Clean the Star ก็ไปอีกป้ายนึงค่ะพี่น้อง เดินย้อนไปอีกป้ายนึง สวยงามค่ะสวยงามค่ะนู่นค่ะ ไม่ไกลจากที่ยายแนนอยู่ค่ะ ต้องล็อกไว้ค่ะพี่น้อง อืม เออ เราไปจากเสื้อผ้ารองเท้า อืมตรงนี้เป็นโรงเรียนค่ะพี่น้องโรงเรียนเด็ก บินไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเห็นเอ่อลูกของ ช่อดอกไม้ครับพี่น้อง ตัวนี้ค่ะมีที่ล็อกจักรยาน สำหรับจักรยานหายอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีตู้รับบริจาค ตรงข้างหน้าค่ะเป็นร้านขนมปัง ต้องล็อกไว้ค่ะพี่น้อง อืม อืม ไปแล้ว Green Star ก็ไปอีกป้ายนึงค่ะพี่น้อง เดินย้อนไปอีกป้ายช่อดอกไม้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ค่ะมีที่ล็อกจักรยาน สำหรับจักรยานหายอะไรเงี้ย โอ้ต้นสน ยังไง ที่เขาจะไปทำที่นี้กันนะคะเป็นกำลังใจค่ะ ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง พี่น้องเห็นเอ่อลูกของ เอ่อเด็กประถม เออ เราไปจากเสื้อผ้ารองเท้า ตรงนี้เป็นโรงเรียนค่ะพี่น้องโรงเรียนเด็ก เห็นไหมคะ ตรงข้างหน้าค่ะเป็นร้านขนมปัง สวยงามค่ะสวยงามค่ะนุ่มค่ะ ไม่ไกลจากที่ยายแนนอยู่ค่ะ ไปแล้ว ต้องล็อกไว้ค่ะพี่น้อง ช่อดอกไม้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ค่ะมีที่ล็อกจักรยาน สำหรับจักรยานหายอะไรเงี้ย คนขยันค่ะ หอมมากๆเลยดอกไม้ หอม บินไปแล้วครับพี่น้อง ร่มรื่นมากค่ะ ดื่มด่ำกับธรรม บินไปแล้วครับพี่น้องคนไหนต้องท่องไหนมาค่ะ บ๊ายบายจ้า ช่อดอกไม้ครับพี่น้อง ตัวนี้ค่ะมีที่ล็อกจักรยาน สำหรับจักรยานหายอะไรเงี้ย